ประกาศสัญญาบิ๊กเอ็ม ต้องบอกว่าประกาศยุติสัญญาช่องมากสีถึงบิ๊กเอ็มค่ะ ช่อง 7 HD ได้ข้อความโพสต์เลยนะคะว่าเป็นการยุติสัญญากับการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ค่ะ ของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งให้ใช้สิทธิในการยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณบิ๊กเอ็มโดยให้ผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและก่อนหน้าเองบิ๊กเอ็มก็ออกมาไลฟ์ร่วมกับณวัฒน์เพื่อแถลงชี้แจงกรณีดังกล่าวให้ชัดเจนค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นั้นนะคะก็ต้องบอกเลยเลยค่ะว่าเรื่องราวนี้ถูกออกมาประกาศอย่างชัดเจนก็คงต้องรอติดตามสำหรับประเด็นนี้กันต่อไปค่ะ